คุณครูหน่อยทำไม่ได้แล้วทำยังไง
ดูสิคะลูก หมุนดูสิคะมันอยู่ขวาหรือซ้าย อ่าดูนะ หมุนภูเขาใหญ่ ดูภูเขาเล็กลูก ขวาหรือซ้ายลูก ข้างขวาหรือข้างซ้าย
ข้างขวา
เออ ข้างนี้ข้างขวาหรือข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ซ้ายใช่ไหมลูก เขียนซอโซ่ไว้สิลูก โอ้ เก่งจังเลยอะคนเนี้ย นี่ขาเร็วค่ะลูก หัวหยักๆนะลูก อ้าวหมุน เออ เขียนซ้ายไว้ เออ นี่ก็สวยเก่งลูก เอาหมุนนี้ หมุนให้ภูเขาตั้งขึ้นสิลูก หมุนปุ๊บ อันนี้อยู่ขวาหรือซ้ายลูก
มันผิด
ดูสิ ผิดตรงไหน เดี๋ยวครูช่วย อ่า เอาแบบตัวแรกนะครับ เร็ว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 ถ่ายให้หม่ามาดูเลยนะ ได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้ไหมครับ อุ้ยสวยอ่ะ
คุณครูหนูหมุน
หมุนหรือยังในขวาหรือซ้ายลูก
ซ้าย
ซ้ายเขียนซอโซ่สิคะคนสวย ว้าว